สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดร่องขุนนะครับผมตอนนี้ประมาณบ่ายสองกว่าๆนะครับ หลังจากออกมาจากสิงห์ปาร์คนะครับ แล้วก็ตอนนี้เดินทางมาถึงที่ วัดร่องขุนนะครับผม ใน ตัวเมืองเชียงรายนี่แหละครับ เดี๋ยวเรา มาเดินดูบรรยากาศรอบๆวัดร่องขุน นะครับ เป็นงานศิลปะ นะครับ ของอาจารย์เฉลิมชัยนะครับโฆษิตพิพัฒน์นะครับผม ตอนนี้ได้เดินทางมาถึงที่วัดร่องขุนแล้วเดี๋ยวผมจะ พาดู บรรยากาศรอบๆนะครับ ของภายใน วัดร่องขุนแห่งนี้นะครับ ก็จะมีทางเข้าตรงนี้นะฮะ นี่ครับผม โอเคตอนนี้เราถึงตรงทางเข้าแล้วนะครับวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปเดิน ชมดู ภายในวัดกันนะครับ ก็ มีบรรยากาศรอบๆอันนี้เป็นทางเข้าของคนไทยนะครับ คนไทยเข้าฟรีนะครับ นี่ครับเรา ดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับ ซึ่งครั้งแรกเหมือนกันนะครับผมที่ ผมมา ที่จังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็ มา ที่นี่ด้วยนะครับที่วัดร่องขุนเนี่ยครับเป็นครั้งแรกเหมือนกัน มาจังหวัดเชียงรายครั้งแรกนะครับแล้วก็มาวัดร่องขุนครั้งแรกนะครับตรงนี้ โอเควันนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับนี่ขนาดเป็นวันธรรมดานะฮะ ไม่ใช่วันหยุดไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะครับ นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ บรรยากาศ ข้างหลังตรงนู้นนะครับเป็น ผลงานศิลปะของ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกัน พูดถึงเป็นจุดแลนด์มาร์คจริงๆนะครับที่วัดร่องขุนแห่งนี้นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศภายใน รอบๆตรงนี้นะครับนี่ สวยมากนะครับ วันนี้คนเยอะครับ อากาศก็ ร้อนครับตอนนี้ประมาณบ่ายสองกว่าๆแดดแรงมากครับ แต่คนก็ยังเยอะครับวันนี้ ขออนุญาตนะครับ บรรยากาศสวยมากนะครับนี่ ครับ ไปดู ตามกันไปเรื่อยๆ นี่ครับผลงาน ของอาจารย์เฉลิมชัยนี่แกสุดยอดจริงๆสวยงามมากนะครับ ให้ผมถ่ายให้ไหม ให้ผมถ่ายให้ไหม I photo for you โอเค อ๋อโอเค ก็เนี่ยครับบรรยากาศรอบๆภายในวัด ซึ่งข้างในวัดตรงนั้นคือ เข้าไป แต่ห้ามถ่ายรูปนะครับแล้วก็ ห้ามถ่ายวิดีโอนะครับข้างในนะคือเข้าไปได้ ห้ามถ่ายรูปห้ามถ่ายวิดีโอนะครับ ถ่ายได้เฉพาะรอบนอกด้านนอกนะครับ นี่ฮะ กว้างใหญ่มากนะครับผม ครั้งแรกที่มาเลย สวยงามมากจริงๆนะฮะ ไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวัง มาเที่ยวมาดูกันเลยเลยฮะที่วัดร่องขุ่นนะครับ <laughs> ชาวต่างชาติเยอะมากครับ
Beginning they have only this land in this area, and then you have more money.
มีไปตรงนู้นอีกครับวัดไปตรงนู้นนะครับนี่ฮะ มียาวไปเรื่อยยันนู้นเลยนี่ สวยงามมาก ก็ <laughs> ใครอยู่ใกล้ๆหรือว่าใครยังที่ยังไม่เคยมาก็ ลองมาเที่ยว มาถ่ายรูปนะครับผมเป็นที่ระลึกนะฮะ นี่ฮะเป็น ประติมากรรม ของอาจารย์เฉลิมชัยนี่แกแบบ ศิลปินฝีมือสุดยอดมากจริงๆนะครับ เนี่ย อันนี้คือเป็นบรรยากาศ ภายไป ข้างๆนะครับเนี่ย ไปครับเดี๋ยวเราไปเดินดูกันต่อ มันเป็นทางยาว ไปทางนู้นอีกนะครับเดี๋ยวเราเดินชมกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรไม่รู้เนี่ย จะเป็นทางเดินยาวไปเดี๋ยวเรา เดินไปดูกัน ตรงนั้นมี เชิญชม พระพุทธประทานโชคลาภด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ เดี๋ยวเราเดินมาให้สุดตรงนี้ก่อนนะครับ นี่คือ บรรยากาศภายในรอบ นะครับ ภายในวัดร่องขุน นะครับนี่ฮะ สวยงาม ไม่ผิดหวังกันเลยทีเดียว ไปเดี๋ยวเราไปเดินดูกันต่อ โอ้ตรงนี้เป็นจุด ถ่ายภาพนะฮะ สวยนะครับ มี ไหว้พระด้วยนะครับเดี๋ยวไหว้พระดีกว่าเนาะ ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ20 บาท มาแล้วก็ไหว้พระสักหน่อยนะครับ ไปเดี๋ยวเรา ไหว้พระกัน เอาชุดหนึ่งครับ อันไหนก็ได้ใช่ไหมครับ โอเคเราได้แล้ว เดี๋ยวเรา ไหว้พระกันนะครับ โอเคฮะ ไหว้พระเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเดิน ดูเดินชมบรรยากาศ ภายในวัดกันต่อนะครับ ช่วงนี้ก็จะมาประมาณ ข้างหลังแล้วนะครับ นี่ฮะโอ้กำลังเป็นสีทองเลยครับ สวยงามมากเลยกำลังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างนะครับเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราไปชมกัน นี่ครับมีตรงนี้อีกนะครับผม โหนี่เวลาแสงอาทิตย์ มันสะท้อนมาเนี่ยมันระยิบระยับระยิบระยับนะครับโอ้โหมองดูแล้วสวยงามมาก นะครับเนี่ยบางทีเนี่ย เกล็ดประกาย แสงแวบวับแวบวับนะครับจากเขาเรียกอะไรเป็นตัวปราสาทหรือปะหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะ ผมก็เรียกไม่ถูก นะฮะโอ้โหมันระยิบระยับระยิบระยับแล้วมันแบบสวยงามมากอะ ครับสวยงามจริง ครับไปเดี๋ยวเรา ไปชมกันนะครับ นี่ สุดยอดสวยครับ บรรยากาศสวยงามมากเลยสุดยอด เป็นสีทอง นี่ฮะ ไปเดี๋ยวเราเดินดูข้างในกันอีกครับ สวยจริงๆทางเข้า ไปดูกัน สวยครับ ห้ามถ่ายรูปนะครับเนี่ยครับ เข้าไปได้แต่ห้ามถ่ายรูปนะครับ เข้าไปชมได้ โอเคเดี๋ยวตรงนี้ผม เข้าไปชมก่อนนะครับสำหรับท่านใดที่มาก็ อย่าลืมเข้าไปชมนะครับเพราะว่าข้างในนี้เขา ไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปและถ่ายวิดีโอนะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวเจอกันตอนออกนะครับ โอเคฮะตอนนี้ผมออกมาแล้วนะครับผม ก็ข้างในจะเป็นโปสการ์ดเป็นรูปวาดภาพวาดของอาจารย์เฉลิมชัยครับแล้วก็จะมีเหรียญ คล้ายๆเป็นเหรียญที่ระลึกหรืออะไรสักอย่างนี้แหละครับผมซึ่งอยู่ภายในนะครับที่ทางเจ้าหน้าที่เขา ไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพ ไม่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอครับ โอเค ทางนั้นเดี๋ยวเราไป เดินดูภายในวัดร่องขุ่นกันต่อนะครับตรงนี้ อากาศแดดนี่นะครับก็โอเคร้อนนะ แต่นักท่องเที่ยวเยอะ เขามีเขียนว่าเชิญ ชม โรงปั้นนะครับ จะไปด้านนู้นนะครับเดี๋ยวเราไป โรงปั้นกันเนาะไหนๆเราก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูโรงปั้นด้วยกันเลย บรรยากาศภายในมันก็ร่มรื่นดีนะครับ มันก็ร้อนเป็นช่วงๆมันก็มีเย็นมีร้อนนะฮะ ปะปนกันไปครับ แต่ถามว่าวิว ทิวทัศน์หรืออะไรต่างๆผมว่าสวยงามดีนะครับ ก็เดินจากตรงนู้นมาก็ได้ แล้วก็เดินมาจากตรงนี้มานะครับ เนี่ยก็จะเป็น กำลังก่อสร้างอยู่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ส่วนโรงปั้นนู่นนะครับอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราไปดูโรงปั้นกันของอาจารย์เฉลิมชัยครับ เราจะได้ดูไปพร้อมๆกันเพราะว่าผมมาครั้งแรกเลยนะฮะ สำหรับท่านใดที่เคยมาแล้วก็อาจจะรู้แล้วนะครับส่วนท่านใดที่ยังไม่เคยมาก็จะได้รู้ไปพร้อมๆกันกับผมนะฮะ นี่ก็เป็น ห้องน้ำนะครับห้องน้ำหญิงห้องน้ำชาย ก่อนจะถึงโรงปั้นนะครับ มี ถนนตัดทางเข้ามานี่ด้วยนะครับ อ๋อโรงปั้นนี่เหมือนจะอยู่คนละส่วนกับวัดนะครับโรงปั้นนี่จะอยู่ อีกฝั่งหนึ่งก็คือมีถนน กั้นอยู่ระหว่างวัดวัดอยู่ฝั่งนู้น นะครับ แล้วก็โรงปั้นอยู่ฝั่งนี้นี่ฮะ ตอนนี้เรา กำลังจะถึงโรงปั้นแล้วนะครับ โอ้โห เราถึงโรงปั้นแล้ว นี่นะครับ ดูบรรยากาศ ภายในโรงปั้นไปพร้อมๆกันกับผมเลยนะ นี่นะฮะ บรรยากาศภายในโรงปั้นนะครับ นะครับอันนี้กำลัง เป็นสีทอง อันนี้สีทองอันนี้น่าจะเอาไปสร้างตรง หอสีทอง ใช่ไหมพี่ อันนี้สีทองอันนี้เดี๋ยวเอาไปสร้างตรงนี้ใช่ปะ
ไม่รู้นะครับน่าจะแม่น
เพราะว่าเห็นเป็นสีทองเหมือนกันเนาะ น่าจะสร้างอันนี้แล้วเอาไปไว้นู้นเนาะ ก็จะมี รูปของอาจารย์เฉลิมชัยอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มีบรรดาลูกศิษย์นะครับทำงาน ปั้นของอาจารย์อยู่ โอเคครับไปเดี๋ยวเรา เดินดูกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูจุดอื่นกันต่อนะครับ โอเคครับเราเดินออกมาจากโรงปั้นแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศรอบๆกันต่อนะฮะ นักท่องเที่ยวยังเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ มี ที่เด่นๆก็จะมีสีทองนะครับแล้วก็จะมีสีขาวนะครับที่เด่นๆเลยนะครับ นี่น่าจะเป็น ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำสีทอง ห้องน้ำเป็นสีทองนะครับจุดตรงนี้ สวยงามมากครับ ห้องน้ำเป็นสีทองนะครับ โอเคตอนนี้เราก็ เดินมาถึงจุด ออกแล้วนะครับผม แล้วก็ตามจริงมันก็จะอยู่ ที่เดียวกับตรงจุด ที่เราเข้าไปนะครับก็คือเป็นรูปของอาจารย์เฉลิมชัยตรงนี้ นี่นะครับอาจารย์เฉลิมชัย นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยว เรา กลับกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปต่ออีกวัดหนึ่งเดี๋ยว จะไปวัด วัดอะไรนั้นเดี๋ยวไปตามชมกันนะครับโอเค